สบายดีวันนี้ก็มาอยู่กับบ่าวลาวคือเก่าพี่น้อง วันนี้บ่าวลาวว่าสิมาขุดกระปูพี่น้องเอ้ยแต่ก็มาพ้อปลาขอนเนาะ ก็ได้สาสาเกือบสาแล้วแล้วมีแต่สิงมพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ แต่ว่าเห็นปลาหลายตัวอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่ มีปลาดุกปลาคอน้อยแล้วก็ปลาเข็งเนาะ นี่ สากะสาเก็บเถิกเนาะน้ำเรือบ่ได้น้ำเรือเอาเจาะหน่อยเดียวนี่ บ่ฮู้ว่าสิได้จักตัวพี่น้อง ตอนสากะปลาติดขึ้นมาเนาะปลาเข็งปลาคอน้อยเนาะ เดี๋ยวสิเอาร่วมกันแล้วก็สิลงงมพี่น้องวันนี้ มาทารุ่นนำกันพี่น้องว่าสิได้ตายบ่ ปลาคอน้อย โอ้ เดี๋ยวเราสิลงงมก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยสิได้ไปล้างตัวอยู่ห้วยแล้วแนวนี้อยู่แถวนี้น้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องไฟไหม้ป่า บ่มีน้ำล้างบ่อยากลงปานใด แต่กะสาแล้วเนาะเห็นปลาหลายตัวอยู่ก็สิลงงมเอาพี่น้องเสียดายมัน โอ้ย อ่ะลงแม่นลงเสือบัดสงนี่แหละ นี่พี่น้อง นี่ปลาดุกอยู่นี่ สองสามตัวนะเห็นอยู่นี่ลอยบุบบับบุบบับอยู่นี่พี่น้อง เดี๋ยวมา มีปีงน้ำพี่น้องเอ้ยว่าล่าก็บ่อยากยงปานใดโอ้ย อึบอึบโอ้ปลาคอปลาคอ โอ้เขาเตะปาก ว่าล่าก็บ่อยากลงห่มปานใดเนาะเพราะมันมันมีปีงน้ำตอนสานะพี่น้อง ปลาเข็ง โอ้หุ่นไปหุ่นปลาดุก ปลาเข็งก่อนพี่น้อง โอ้ปลาคอปลาคออืมตกใจ ได้อยู่พี่น้องเอ้ย คุ้มค่าอยู่ โอ้ยตัวหมกใหญ่พี่น้องปลาคอ นี่ สองสามตัว ยังดินอยู่ข้างหลังตบตบตบ โอ้ปลาดุกอีกพี่น้องปลาดุก อืม อืม เสียวมือเว้ย ยุบยุบ อืมพี่น้อง ยังมีปลาอีกนั่น เปิดดูบ่ อ๋อปลาเข็ง เพื่อสภาพเลย อืมปลาเข็ง ขอหน่อย ปุ๊บโอ้ย ไหวแต่เธอนะสู้เอ้ย โอ้ปลาเข็งหลายขนาดพี่น้อง เฮ้ยอื้อหือปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืม ปลาเข็ง อีนั่นก็งุ่มพออีนะ <laughs> อึบโอ้สวนขาดด้วยตัวนี้ โอ้โห ใส่ได้ตัวนี้ อึบ อึบนี่ ไงตัวพี่น้องอึบอือหืออือ ไปเลย ถึงไปตรง งมเลยจักโตแล้วลงไปบนนี้สักทีเนาะ ยา โอ้ยมันกวนกูเนาะอีนั่นนี่ พี่น้องเอ้ยทำไรล่ะ ปลุกเลยอยู่นี่พี่น้องปุ๊บอ๋อ ปุ๊บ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  เว้ย ได้เรื่องได้เรื่อง ปลุกพี่น้อง นี่ เออ <laughs> เออมันเป็นยังไง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม โอ้ปลาเข็งหมู โอ้ยอยากซิตี้มันเปื้อน เบิ่งเบิ่ง ปลุกปลุก ปึ๊บ โอ้ย ปลุกปลุกอีกปลุกอีก อึ๊บ เนื้อแต่กวนไม่สิได้พ่อโตมึง โอ้สองตัวปลาเข็ง เดี๋ยวจะไปล้างอยู่ไอ้พี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่เอาหน่อยก็เอานะ มาปล่อย กวดแนวนี้ที่เขาจากไหลปลาอันนี้บ่นี่ กวดแนวนี้ <laughs> โอ้ยจะมันขักเนาะ เออเท่เท่งุ่มบ่บ่ โอ้ยขามา <laughs> เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดคัก อืมข่าวตา อึบปรุบปรุบปรุบอึบ โอ้คอปลาเข็งพี่น้อง อึบปลาเข็งสองตัว เข็งอีก เขาทาเว้ย คุ้มค่าขนาดแล้วนะ หมดความคุ้มค่าอยู่กับนี่แหละ ปลาเข็งอีก เข็งอีกอีกเนาะ ขอหน่อย โอ้ยห่วย <laughs> เปื้อนนี่ ไอ้หยังของมึงวะ มวนจะได้นอนดิขี้ตม ดีนี่นะพี่น้อง อ้าวโอ้นี่ดิ งมบ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ยปลาเข็ง ผ่านไปเมื่อกี้นี่ยัง ดีขี้ตมเก่ง โอ้โห หมอนี่สิหนีเว้ยหมอนี่สิหนีเว้ย อย่ามา เอาปลาดุกก่อนพี่น้อง ปลาดุกหน่อย เข็ง ปลาดุกอีกปลาดุกอีกปลาดุกคอนี่ น่าสิเป็นปลาดุกพี่น้อง โอ้ปลาดุกลายเลย น้องเก่าเขา โอ้ คอตัวนี้ อึ๊บอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวว่าเราสิงมมึงอีกที่หนึ่งเดี๋ยว ถาไปสรุปผลงานตอนหลังเนาะ ว่าสิได้หลายปานใด เก็บเรียบร้อยพี่น้อง เก็บเรียบร้อยเนาะ หลายหลายเติบพี่น้องเอ้ย ถือว่า ผลงานเรา เดี๋ยว เดี๋ยวสิเอา เอ่อ เอาปลานี่ใส่ถุงพี่น้อง บ่าวลาวว่าสิสานี่ ไปสาบวกตัวนี้ ปลาก็อาจสิบ่หลายดอก แต่ว่าเห็นปลาคอตัวหนึ่งมันมันใหญ่เติบพี่น้อง มันหมุนยีนอยู่ฮะ บ่าวลาวกึ่งตอนแรกว่าแตะกบ กึ่งออกเห็นมันใหญ่เติบ เดี๋ยวสิลองสา สาไปพุ่น น้ำหลายเติบเลยนี่พี่น้องเอ้ย หลายกว่าบวกที่สาเมื่อกี้ แต่ว่าก็สิสา เพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> ว่างๆพี่น้อง ก็เลยตื่มกัน อ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิสาตัวนั้นก่อน สาแล้วจั่งถ่ายเบิ่ง เดี๋ยวสิงม